พี่พบน้องเป็นประจำ แม่สาวชุดดำถือสปายแดง เมื่อตะวันสิ้นแสง
มี
นั่งคล้องตำแหน่งโต๊ะหน้าเวที
บาดนี้ เอาพ่อใหญ่ผาน
เอ้า
แม่นอีหยังคือมาดังไฟสุมเจ้าของจังสั่นฮะนี่
ยุ่งหลาย
ยุ่งหลาย
งุ้ยมานี่
อีหยัง
บ่แม่นนี่บ่เขานำหาอยู่นั่นน่ะ
เอาน้ำหาแนวใด
บ่ตรงปกว่ะสาวสุดดำสาวสุดดำ
เป็นหยังล่ะ เป็นหยัง
โอ้ยมือขึ้นดิเปคักเปแน่กันยังวะ
โอ้ยสาวชุดดำอยู่ประเทศญี่ปุ่นพุ่น
แมน
ป้าถึงถูกพี่น้องตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าผู้ใดก็ถามหาสาวชุดดำมันคนละชุดดำพ่อใหญ่คำผาน
เออเออ
จังแม่แอดมินหน่อยสิไปเปย์ผู้ใดได้
บอบอ คนละคนอีหลี
คนละคน
สังเกตเบิ่งแล้วพี่น้อง
จังใด
ผู้นั้นขาวขาวอวบอวบ
เอา
ผู้นี้ จอยขึ้นมูเป็นสร้างนี่ตอนนี้บ่แมนบ่แมน
ป้า บ่ตรงปกว่าซั่นบ่
คนละดำคนละดำบ่ตรงปก
โอ้ดำคือกันอยู่แต่ว่าหังคนละดำว่าซั่นเถาะ
อืม
เอออันนั้นเพิ่นเสือดำแต่ว่าเพิ่นขาวว่าซั่นเถาะอ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังพ่อใหญ่คำผาน
อืม หืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เป็นจังใดเมื่อคืนเรียกว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ประเทศไทยหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าอีกหลายๆประเทศทั่วโลกพี่น้องเมื่อคืนเห็นคอมเมนต์เข้าไปกันดุเดือดเลยกลางไลฟ์สดของมุมปากบ่าว่าซั่นพ่อใหญ่ผาน
ครับผม เออเออ
เมื่อคืนเพิ่นมีการไลฟ์สดพร้อมโอ้โหเรียกว่า
แล้ว
เดึกเลย
ว่ากันว่ามื้อนี้พี่น้องมีหลายประเด็น มีหลายเรื่องเล่าสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่ว่ามื้อนี้เริ่มต้นโดยคลิปนี้ก่อน
จังใด คลิปใดพ่อใหญ่
ชุดดำสายเปย์ของแท้เจ้ใหญ่ใจสปอร์ตอยากพ่อเด้วะ
ป้า เมื่อคืนนี้ ถือว่าพี่ชุดดำนี่แย่งซีนเลยพ่อใหญ่คำผานข่อยก็ลุ้นอยู่ป้าถึงโถเอื้อยสันเจ้าสิเปคักเปแน่ปานนี้มันสิฮอดลูกสาวบ่เมื่อคืนนี่เริ่มต้นด้วยพระเอกเข็มกมลชัยแม่นบ่ตามมาด้วยนางเอกออมแอมแม่นบ่ละจ้างพ่อแหลมด้วยเนาะ
แมน อืม ครับ อืม อืม
อ่าละจ้างบอสโจละจ้างมาลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิงเพชรปานแพงข่อยก็ลุ้นข่อยก็ดันข่อยก็หายใจบ่ฮอดท้องพ่อใหญ่ผาน
อืม อ่า เออเออรุ่นหยัง
ข่อยย่านข่อยย่าน
ย่านหยังหน่อยเขาตีกัน
ข่อย บ่ข่อยย่านเงินในกระเป๋าเราเหมิดก่อนเราเปคักเปแน่อีหลีเมื่อคืนนี่ป้าถึงโทษตั้งแต่จากพี่ที่ใส่ชุดดำนี่เรียกว่าบอสโจเนี่ยรับไปเต็มๆเลย
อืม
แล้วเป็นจังไดเมื่อคืนนี่บอสโจรับเต็มๆพ่อใหญ่คำผานประมาณ สองแสน เยนสิ
สองแสน
จักสิอยู่หรือบ่อยู่ สองแสน เยนนี่เนาะ
สองแสนนี่คิดง่ายๆเลย
เท่าใด
สี่หมื่นหกกว่า
สี่หมื่นหก
เพราะว่าลูกสาวได้มาแล้วมือแรกกันเออ
ได้มาแล้ว มือแรกแม่นบ่
อืม
มื้อคืนนี่มันเป็นมือของพอ มื้อคืนนี่เป็นมือของพอ
อืม
แม่นบ่แต่ว่าบ่แม่นเฉพาะบอสโจมื้อคืนศิลปินหลายๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นพระเอกเข็มพอแหลมจังซี่นางเอกออมแอมน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจังซี่เรียกว่าโอ้โหติปหนักๆจัดหนักจัดเต็มอีหลีมื้อคืนนี่
อืม รวมไปถึงแอดมิน
แอดมินแนวใด
แอดมินก็ได้
แอดมินก็ได้
เออ
ป้าถึงโถเพิ่นว่าร้านมุมปากบาร์เนาะคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นเว้าฮอดเว้าถึงเพิ่นว่าถือว่าเป็น
อืม
number one เลยเพิ่นคำผาน
ร้านเนี่ย
ร้านนี้ล่ะเป็นเบอร์หนึ่งเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ถือว่าเป็นร้านใหญ่
เป็นร้านใหญ่
เอ่อการจัดการระบบอีหยังนี่คือว่า สุดยอด
แล้วมีหลายสาขาพร้อม
มีการ์ดมีพนักงานต้อนรับมี
อืม
อ่าสิว่าจังใดเด็กส่งเด็กเสิร์ฟอีหยังครบครันเบิดพี่น้องถือว่าเป็นร้านใหญ่มีหลายสาขา
อื ม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นสาขาที่โตเกียว
อืม
ใจกลางเมืองหลวงของญี่ปุ่น
ป๊าดถึงโถ อันเจ้าของร้านเพิ่นก็น่ารัก
อืม
เจ้าของร้านพ่อเพิ่นนั่นเนาะ
อืม
ว่าเป็นคนสุรินทร์บ่ เป็น เอฟ ซี ของอีหล่าว่าซั้น
นั่น
ก็คือติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่เป็นประจำจั่งซี้แหม
อืม
อ้าวแล้วเป็นจั่งใดมื้อคืนภาพบรรยากาศป๊าดถึงโถพ่อใหญ่คำผาน
อืม
ข้อยเห็นแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับบ่แม่นที่อ่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดเนาะเชื่อว่าหลายๆคนนี่เป็นจั่งใด
อืม อืม
ลุกขึ้นเต้นนำพ่อใหญ่ผานอดบ่ได้
แต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับทาง
เป็นตาม่วนหลาย
ทางฝั่งไทย
เออ
บางคนก็ อั่น ตะเหลโตนอยู่
อ้าวเป็นหยัง
บางคนว่า โอ๊ยพ่อใหญ่ข้อยท่าเบิ่งลูกสาวออกมา
อืม
จนข้อยนอนหลับ
อ้าวเป็นจั่งใดมื้อคืนนี่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะทางประเทศญี่ปุ่น นี่ก็เรียกว่า โอ้โฮ จุกๆเลยพ่อใหญ่
ครับ
อิ่มความสุขว่าซั้นเถาะ เพิ่นว่าจองโต๊ะแม่นบ่โต๊ะเต็มแม่นบ่แต่มื้อคืนนี่ข้อยหันเข้าไปนี่ภาพบรรยากาศภายในร้านบ่มีผู้ใดนั่งโต๊ะเลยพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม ครับ
นั่งบ่อยู่แล้วมีตั้งแต่ผู้ยืนบัดทีนี้อ้าวเป็นจั่งใด
อืม แต่ว่าจ่มเป๋จ่มเปดเลยว่ะ
เอาจ่มเฮ็ดหยังล่ะ
ลูกสาวข้อยจ่ม
จ่มเฮ็ดหยัง
ฮะ
จ่มเรื่องหยัง
บอสโจแย่งซีนไปเบิด
โอ
ปล่อ้ ยหลาออกเด็กโพด เออ เสียเวลาออกมาติบ เอฟ ซี แฟนคลับเบิดแล้วฮะนี่
หมดแล้วว่าซั้น
เออ
อ้าวเป็นจั่งใดตอนออกจากเอ่อที่พักเนาะ
อืม
สิเดินทางมาทำการแสดงแม่นบ่
อืม
ลูกสาวว่าจั่งใด มาลัยทิปนี่บ่มีการแบ่งกันเด้อ
ของไผของมันเลย
ของไผของมันบ่มีการแบ่งกัน
ไม่ติบรวม
อืมบ่ทิปรวม แบ่งไผแบ่งมัน
อืม
ผู้เป็นพ่อก็เลยว่า เอ้าก็บ่ได้รวมแต่ใดเดะล่ะ บัดพอตั้งแต่กลับไปแม่นบ่ขากลับนั่งรถอยู่นี่
อืมๆ อืม
เห็นพ่อเพิ่นได้หลาย
ได้หลายแล้ว
สองแสนพู้นเนาะพ่อใหญ่ผานเออบ่แม่นธรรมดาเดะ
เออ อืม
ลูกสาวว่าจั่งใด แบ่งกันเด้อพ่อ
อืม
<laughs> แบ่งกันเด้อพ่อ
บ่
ผู้เป็นพ่อเพิ่นก็แบ่งให้ลูกบ่แม่นห้าพันพู้นบ่มื้อคืน
อั่นมันเป็นจั่งซี้ดอก
ห้าพันเยน จั่งใด
มื้อคืนนี้เนาะบอสโจก็ราศีจับเดะมื้อคืนนี้
เออ ออราออราซุปตาร์
ออร่าโอ้ เป็นบ่าวขนาดเลยว่าซั่นเถาะ
โอ๊ยหล่อหลาย
แล้วออกมาร้องเพลงนี่ เอาใจ เอฟ ซี แฟนคลับเลย
อืม
ชุดดำสปายแดงจั่งซี้ เอื้อยเสื้อดำเลาก็มักหลายแล้ว
อืม อืม สาวแหล่บ้านนาจั่งซี้แม่นบ่
ติป เออติปผู้เดียวบ่แม่นสิ โอ้ย ห้าหกหมื่นพู้นบ่ตั้งแต่
จกเอา จกเอา จกเอา
ตั้งแต่บอสโจเนาะ ได้ฮอดอากาศว่ะ
ได้ฮอดการ
บัดลูกสาวออกมาก็ไคอยู่
ก็ไคอยู่
เหลือฮอดลูกสาวสองหมื่นสองอยู่
โอ้ เหลือแหน่อยู่ว่าซั้นเถาะ
เออ อืม
อ้าวเลาฟื้นไปบุปานนี้
เอาส่ำใดก็ดีเบิดนั่นล่ะเข้าใจความรู้สึกอยู่
อ้าว ค่ะ
อืมๆ
อ้าวก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเชื่อว่ามื้อนี้ เอฟ ซี แฟนคลับ เอ่อ ที่ไปเบิ่งการแสดงมื้อคืนนี้หลายๆท่านอาจสิบ่ทันได้ฟื้นพ่อใหญ่ผาน
ครับ
อ้าวหลายๆคนก็ม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องสำหรับคิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม
ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นมีสองงานพ่อใหญ่ผาน
สองงานเลยติ
สองงาน งานกลางวันกับงานกลางคืนพี่น้อง
โอ้ มาบอกมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับ
อา
อ่า ทางญี่ปุ่นได้ได้รับทราบแล้วก็รวมถึงแฟนชาวไทยนำเพราะว่าสิได้
ค่ะ
อ่า เตรียมตัวเบิ่งคลิปมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เหมาะเหมาะเหมาะ
อืม
เออ พี่น้องมื้อนี้มีสองงานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่านำโดยนี่ล่ะผู้นำทีมงานพอโจและกับน้องอุ๋งอิงคือเก่าพี่น้องเอ่อวันที่แปดวันนี้งานที่หนึ่งพี่น้องตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะ
ค่ะ
เริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาฮอดหนึ่งทุ่มอ่าแล้วงานที่สองพี่น้องเป็นอ่าที่ร้านยิ่งลักษณ์ชุนจุกุอ่าเริ่มเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
โอ้โฮ เริ่มดึก
แม่นแต่ว่า
เริ่มดึก
อันร้านอาหารทางพุ่นของเพิ่นนี่คือคือแบบสิว่าจังไดล่ะเปิดค่อนข้างสิเสรีเด้หมายถึงว่าอ่าสามารถ
อืม เพิ่นเปิดดึกได้แม่นบ่
ฮอดแจ้งก็มีเออคือจังมื้อนั้นเลิกตีสี่ครึ่งจังซี่แหม
อืม อืม
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิหกทุ่มตีหนึ่งอิหยังก็ว่าไปเนาะการจัดระเบียบแต่ว่าของเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม อืม
แฟน เอฟ ซี ชาวไทยก็น่ารักพี่น้องไปให้กำลังใจอ่าลูกสาวล่ะกับพ่อโจนี่หลายแห้งมื้อคืนเนาะเฮาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็โอ้ยดีอกดีใจพี่น้องคนไทยบ่ว่าสิไปทำงานไปมีครอบครัวอ่าบางท่านจังซี่ก็อ่าไปอ่าเล่นดนตรีอ่าไปร้องรำทำเพลงอ่าทางอีสานเฮานี่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ทางร้านมุมปากบาร์จังซี่เพิ่นก็เปิดเผยว่าเป็นคนบ้านเฮาพี่ล่ะอืม
อืม
ร้องส่วนใหญ่ก็สิร้องเพลงอีสาน
ค่ะ
มื้อนี้ดีใจหลายเพราะว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งได้พ้อน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
โอ้ยดีใจแฮงว่าซั่น
บางคนเบิ่งจากคลิปพ่อใหญ่คำผานเบิ่งจากคลิปคือว่าแม่เจ้าของเคยไปปูสาดเบิ่งอีหล่าน้อยจั่งซี้แหม
อืม อือๆ
อ่า ได้ยินตั้งแต่แม่เว้าเนาะ แม่อยู่เมืองไทยจั่งซี้เนาะ
อืม
อ่า เบิ่งอีหล่าน้อย อีหล่าน้อย ผู้ลูกชายไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น ไปเป็นอาจารย์นักดนตรีอยู่ประเทศญี่ปุ่นจั่งซี้แหม
อืม อือๆ
เออ บัดนี้เห็นอีหล่าน้อยบ่ อีหล่าน้อยสิไป อ่า มุมปากบาร์ว่าซั้น อีหล่าน้อยใดติ
อืม
บัดถามไปถามมาแม่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แต่ว่าข้อยคุ้นหน้าเลาอยู่เดะ
หือ
อันอันน้องที่น่ะเพิ่นเล่นดนตรีน่ะ
เจ้าสิไปคุ้นเพิ่นอยู่ไสอีก
บ่บ่คุ้นอีหลีแม่นเลาเคยมาร้องเพลงสายประกวดบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่ามาเล่นดนตรีอยู่ไสออกรายการ
อ้าว จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้สองงานพี่น้อง
อืม
ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา งานที่สองร้านยิ่งลักษณ์ชุนจุกุเริ่มเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาพี่น้องอ้าวส่งกำลังใจรัวๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมีแนวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหลายหลายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคร
อ้าว ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ